สวัสดีค่ะ อ่า สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปพิเศษนะคะ คลิปทบทวนพยัญชนะไทยที่ออกเสียงเหมือนกันนะคะ อ่า นักเรียนฟังอีกทีนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปพิเทคลิปพิเศษนะคะ คลิปพยัญชนะไทยที่ออกเสียงเหมือนกันนะคะ คุณครูได้ส่งข้อมูลส่วนนี้ลงไปในไลน์ของแต่ละคนแล้วนะคะ เพราะว่า หลังจากที่คุณครูสอนมาพบปัญหาว่านักเรียนหลายคนยังอ่านหนังสือไม่ค่อยได้นะคะ คุณครูดูจากอะไร คุณครูดูจากการที่นักเรียนยังไม่ได้สอบสระบางสระหลายสระมากเลยนะคะ ที่นักเรียนยังไม่สอบ คราวนี้คุณครูจะทำยังไง คุณครูจะติดตามการสอบตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะ เดี๋ยวครูจะเช็คชื่อนะคะ ว่าใครที่ไม่ได้สอบแล้วครูจะตามงานนะคะ อ่า แล้วมีผลดีและผลเสียต่อนักเรียนดังนี้นะคะ กรุณาฟังนะคะ ผู้ปกครองด้วยนะคะ ใครที่สอบตรงวันที่ครูนัดสอบ ถ้าสอบมาแล้วถูกต้องก็จะให้เต็มสิบนะคะ ถ้าสอบมาแล้วสอบในวันที่ตรงวันที่ครูนัดสอบนะคะ ถ้ามีผิดพลาดเล็กน้อยคุณครูจะให้เก้าคะแนน แปลว่าวันที่สอบตรงนัด ถ้าถูกต้องอ่านถูกต้องด้วยสอบตรงวันด้วยก็จะได้สิบคะแนน ถ้าสอบแล้วมีการผิดพลาดเล็กน้อย เกินไม่เกินไปไม่ใช่อ่านผิดทุกตัวเลยอย่างนั้นก็ต้องสอบใหม่นะคะอ่าแต่ครูจะประเมินว่าผ่านนะ ถ้าครูประเมินว่าผ่านครูก็จะให้เก้าคะแนน ถ้ามีกรณีผิดพลาดบ้าง แต่ถ้าสอบไม่ตรงวัน เลื่อนไปสมมุติว่าคุณครูนัดสอบวันนี้ วันนี้ไม่สอบไปสอบพรุ่งนี้จะหักคะแนนการสอบช้าไปวันละหนึ่งคะแนนนะคะ คุณสอบช้าไปกี่วันครูหักคะแนนไปเรื่อยๆนะคะ หักจนกว่าหมด พอหมดแล้วก็ไม่ต้องสอบนะคะ คุณครูให้ศูนย์นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเนื้อหาที่ต้องเรียนมันมีมากมายนะคะ จะให้คุณครูมานั่งรอคนที่ไม่รับผิดชอบต่อหน้าที่ ครูไม่รอนะ ไม่ชอบรอเด็กแบบนี้ด้วย ถึงแม้ผู้ปกครองจะบอกว่าผู้ปกครองทำงานก็ตาม ผู้ปกครองก็ต้องแบ่งเวลามาให้ลูกนะคะ เพราะว่าคุณครูทำหน้าที่ของครูแล้วนะคะ อ้าวเรียนมาดูนะคะ พยัญชนะไทย พยัญชนะไทยที่ออกเสียงเหมือนกัน อันนี้คุณครูไม่ได้สอบนะคะ แต่คุณครูให้ลอกลงสมุดภาษาไทย อ้าว เดี๋ยวจะบอกว่าให้ทำยังไง ขั้นแรกเลยนักเรียนก็ลอกหน้านี้ลงไปนะคะ ไม่ต้องวาดรูปค่ะ เขียนตามไปเลยค่ะ พยัญชนะไทยที่ออกเสียงเหมือนกันอ้าว พอลอกหน้านี้เสร็จนะคะ ก็เขียนต่อไปเรื่อยๆค่ะ เขียนเป็นความเรียงไปเรื่อยๆนะคะ อ่าความเรียงเป็นยังไง เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ จะให้ดูตรงส่วนนี้ก่อน แล้วก็ขึ้นบรรทัดใหม่ค่ะ เว้นบรรทัดอะไรไปตามปกติของนักเรียนแหละค่ะ ก็เขียนว่า ออกเสียงขอ ออกเสียงขอมีตัวอะไรบ้าง ก็มีขอ ขอไข่กับขอขวด แค่นี้เองค่ะ ออกเสียงขอนะคะ ขอไข่กับขอขวด ก็ขึ้นบรรทัดใหม่นะคะ ออกเสียงคอ ออกเสียงคอมีตัวอะไรบ้างครูทำให้แล้วนะคะ ก็มีคอควาย คอคน คอระฆัง นักเรียนจะเขียนตัวไหนมาก่อนก็ได้ครูไม่ว่านะคะ ขอให้นักเรียนรู้ว่าไอ้ตัวที่มันออกเสียงคอนะมันมีแค่สามตัวเท่านั้นนะ คือมีคอควาย มีคอคนและคอระฆัง แล้วเวลาเขียนหนังสือทุกครั้งต้องเว้นวรรคด้วยนะคะ เขียนติดมาไม่รู้ว่าตัวอะไรนะ อ้าว ต่อไปค่ะ ออกเสียงชอ ออกเสียงชอมีตัวอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีแค่สองตัวคือชอช้างกับชอเชอนะคะ อ้าว โอเคนะคะ ทุกครั้งที่คุณครูเปลี่ยนลูกแอปเปิลใหม่ แปลว่าขึ้นบรรทัดใหม่นะคะ อ้าว บรรทัดต่อไปค่ะ ออกเสียงยอก็จะมีแค่สองตัวนะคะ คือยอหญิงกับยอยักษ์ นะคะ ออกเสียงดอ ออกเสียงดอ ฟังไม่ผิดนะคะ ออกเสียงดอก็มีดอชฎากับดอเด็กค่ะ ออกเสียงตอค่ะ ออกเสียงตอ ตอปะตักนะคะ กับตอ ตอเต่า ก็เขียนให้ห่างกันเหมือนครูทำเนี่ยค่ะ นะ ต่อไปค่ะ ออกเสียงถอ ออกเสียงถอก็มีแค่สองตัวค่ะนักเรียน ถอฐานกับถอถุงนะคะ เดี๋ยวนักเรียนเปิดไปนักเรียนจะได้เจอป้ายนี้ที่ห้องเรียนเรานะคะ คุณครูทำไปติด จะทำไปติดให้ แต่ตอนนี้เราไม่เจอที่ห้องเรียนเพราะว่าเราเรียนออนไลน์ คุณครูจะรอนักเรียนไปอ่านที่ห้องไม่ทันแล้ว ยังไม่รู้เลยว่า สิบห้า กรกฎาคมนี้จะได้เปิดไหมก็เอาละ เพราะฉะนั้นก็เรียนแบบนี้ก่อนนะคะ ออกเสียงทอ มีทอเนี่ย ออกเสียงทอเนี่ยเป็นตระกูลใหญ่มากเลยนะคะ ตระกูลทอเนี่ย จะมีอยู่สี่ตัวคือทอมณโฑ นะคะ มีทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า ทอธง ทอทหาร ถ้านักนักเรียนต้องจำให้ได้นะว่าตัวไหนออกเสียงทอ เพราะเวลาไปอ่านหนังสือจะได้อ่านออกนะคะ อ้าว ออกเสียงทอนะคะ มีสี่ตัวนี้นะ อ้าว คุณครูลบ เพราะว่าครูไม่ต้องการให้เลอะนะคะ อ้าว จะได้อ่านง่ายตอนเขียน จะจบแล้วนะคะนักเรียน อ้าว ออกเสียงนอ นอเนน กับนอหนู หมายความว่าไง หมายความว่า ทั้งนอเนนและนอหนูนะคะ ออกเสียงนอเหมือนกัน เวลาอ่านนอเนนก็ออกเสียงนอ เวลาอ่านนอหนูก็ออกเสียงนอนะคะ อ้าว ขึ้นบรรทัดใหม่นะคะ ออกเสียงพอ มีพอพาน พอพานก็ออกเสียงพอ พอสำเภาก็ออกเสียงพอนะคะ อ่า นักเรียนดูตรงส่วนนี้นะ พอพานก็ออกเสียงพอ พอสำเภาก็ออกเสียงพอ ตระกูลสอนะคะ ออกเสียงสอ มีสออะไรบ้าง มีสอสลาเนี่ยนะ ตัวที่คุณครู สอสลา มีสอฤาษี มีสอเสือ เรียนมันอาจจะมีเสียงคนในบ้านครูแทรกบ้างนะ พี่จุ่มเงียบหน่อยเสียงดังมากเลย อ่า ออกเสียงสอนะคะ มีสอสลา อันนี้ อันนี้เรียกสออะไรคะนักเรียน อันนี้เรียกสอสลานะ แล้วที่ครูวนลูปนี่สอฤาษีนะ แล้วก็ตัวนี้สอเสือนะ ออกเสียงสอเหมือนกันนะคะ อ้าว เกือบจะจบแล้วค่ะ ออกเสียงรอค่ะ รอในที่นี้คือออกเสียงรอริงนะคะ แปลว่ารอลิงก็ออกเสียงรอ แล้วรอจุฬาก็ออกเสียงเหมือนรอลิงนะคะ เอาละ เอาละ จบแล้วใช่ไหมคะ คราวนี้คุณครูจะไปทำให้ดูว่าเวลาที่นักเรียนเขียนลงสมุดนักเรียนทำยังไงนะคะ อ้าว คุณครูบอกนักเรียนแล้วว่าให้นักเรียนเขียนตามนะ แต่ว่านักเรียนบางคนอาจจะบอกคุณครูคะหนูไม่ค่อยเข้าใจที่คุณครูพูด อ่ะ คุณครูจะทำให้ดูนะคะ แป๊บหนึ่ง คุณครูจะไปที่สมุดเขียนนะคะ อ่า ซึ่งนักเรียนจะต้องไปที่ไหน นักเรียนต้องไปหยิบสมุดภาษาไทยมานะคะ สมุดนักเรียนที่เขียนวิชาภาษาไทยอ่ะ นักเรียนไปหยิบมา หัวหน้านี้ไม่มีเส้นนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ นักเรียน คุณหา คุณครูหาสมุดที่มีเส้นแป๊บหนึ่งมันมีหลายแบบนะคะ อ่ะ ขออันนี้แล้วกัน อ่ะ เรียนดูนะคะ เวลาที่ทำ นักเรียนไปหยิบสมุดวิชานี้มาค่ะ สมุดนะคะ นักเรียนไปหยิบ หน้าปกคุณครูจะเขียนไว้ให้ว่าวออีวิ ชออาชา พออาภา พอสำเภานะคะ ออกเสียงพอนะ สออาสา ออกเสียงสอ ไปหยิบสมุดวิชาภาษาไทยมาค่ะ อ้าว ไปหยิบมาก่อนนะคะ เสร็จแล้วคุณครูก็เขียนวันที่ค่ะ วันนี้ตรงกับวันที่แปดนะคะ กรกฎาคม พศ พจุดสจุดนะคะ ต้องมีจุดสองที่นะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อ่ะ คราวนี้คุณครูจะทำอะไร คุณครูก็จะเอาหน้าเมื่อกี้นี้นะคะ นักเรียนหน้าเมื่อกี้นี้ พยัญชนะไทยที่ออกเสียงเหมือนกันมาเขียนนะ มันปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บนะคะ อ่ะ เอามาเขียนที่นี่ พอดีคุณครูเขียนถูกนะว่ามันเขียนยังไง คุณครูก็เขียนได้เลยนะคะ พยัญ เรียนลอกตามได้เลยนะคะ พยัญชนะไทย ที่ ออกเสียง ยังไม่สะกดให้ฟังนะคะ เพราะว่ามันยากเกินนักเรียนนะคะตอนนี้ ที่ออกเสียงเหมือนกัน นักเรียนจะสังเกตว่าคุณครูเขียนไม่พอในบรรทัดเดียวนะคะ ก็ไม่เป็นไร ก็ขึ้นบรรทัดใหม่ไปนะคะ พยัญชนะไทยที่ออกเสียงเหมือนกัน เดี๋ยวคุณครูขอเปลี่ยนใช้สีดำนะคะ เพื่อให้ตัวหนังสือมัน อ่านง่ายขึ้นนะคะ เอาล่ะ พยัญชนะไทยที่ออกเสียงเหมือนกัน อ่ะ คุณครูลบดีกว่า คุณครูเอาคำว่าเหมือนกันมาอยู่บรรทัดต่อไปเนาะ จะได้มีเพื่อนตัวหนึ่ง ที่ออกเสียง หอมอเอือนอเหมือน เสียงนกร้องนะคะ เพราะดีนะคะ ฟังไป พยัญชนะไทยที่ออกเสียงเหมือนกัน อ้าว คุณครูรอนักเรียนแป๊บหนึ่งนะคะ
แต่ก่อนการประชุมสภาในวันนี้นะคะ ประธานสภาผู้แทนราษฎรก็ย้ำว่าจะประเมินสถานการณ์โควิดเป็นระยะระยะไป ว่าจะส่งผลกระทบต่อการทำงานของฝ่ายนิติบัญญัติมากน้อยเพียงใด แต่ยืนยันค่ะว่าในขณะนี้สามารถเดินหน้าประชุมได้ เว้นแต่การประชุมร่วมรัฐสภาที่จะต้องมีการหารือกับวิปสี่ฝ่ายก่อน
อ้าว ครูเชื่อว่านักเรียนคงจะเสร็จแล้วนะคะ พยัญพยัญชนะไทยที่ออกเสียงเหมือนกันนะคะ อันนี้ทำในสมุดนะคะ ทำในสมุดนะจ๊ะนักเรียน อ๋อ แล้วเดี๋ยวคุณครูจะบอกอีกทีว่าทำแล้วจะยังไงกันต่อเนาะ เพราะว่า ตอนนี้มันต้องแก้ปัญหาแล้วค่ะนักเรียน เพราะรู้สึกว่านักเรียนหลายคนสับสนนะ สับสนกับอะไรไม่รู้เนาะ แต่ว่าคุณครูเห็นแล้วจะต้องแก้ปัญหาทันที เพราะว่าเดี๋ยว ปล่อยช้าไปจะยิ่งเสียเวลานะคะ แล้วก็ ไม่ทันการ อ่า พอบรรทัดต่อไปนะคะ คุณครูก็จะเขียนว่า ขอไข่ ขอขวด ออกเสียง ออกเสียงขอ เสร็จแล้วนะคะ สำหรับบรรทัดแรก อ่า ก็จะเป็นแอปเปิลลูกต่อไปนะคะ ก็จะมี คอควาย คอคน อะไรอีกคะ คอละคัง ใช้เครื่องหมายแบบนี้นะคะนักเรียน เนี่ย ลูกน้ำ อ่ะ แปลว่าเหมือนข้างบนนะคะ ออกเสียงคอ ค่อยๆฝึกค่ะนักเรียน เดี๋ยวจะได้เองนะคะ ให้แม่หรือลุงป้าน้าอาที่สอนนักเรียนอยู่ทำให้ก็ได้ เขียนให้ดูก่อน เดี๋ยวนักเรียนจะเขียนได้ค่ะ อ่ะ ก็จะเป็นแอปเปิลลูกต่อไปนะคะ ลูก ลูกต่อไปก็จะเป็นชอช้าง ชอเชอ คุณครูก็จะใส่เครื่องหมายแบบนี้นะคะ ออกเสียงชอ five minutes ต่อไปค่ะ ยอหญิง ยอหญิง แล้วก็ยอยักษ์นะคะ นักเรียนเว้นวรรคแบบคุณครูด้วยนะคะ อ่า แล้วก็ใส่เครื่องหมายละ เป็นว่าออกเสียงเหมือนกันนะคะ ออกเสียงยอ ยอยักษ์กับออ่างนะคะ อ่านว่ายอ เดี๋ยวก็เสร็จแล้วค่ะนักเรียนอีกแค่สามบรรทัดนะคะ ดอชฎา แล้วก็ดอเด็กนะคะ ก็ออกเสียงดอ ต่อนะคะ เอ่อ คือมันจบแล้ว คือหมายความว่ากระดาษคุณครูหมดแล้วนะคะ คุณครูก็ต้องไปหน้าต่อไปนะคะ นักเรียนก็เหมือนกัน ถ้ายังมีที่นักเรียนก็เขียนต่อ ถ้าไม่มีที่นักเรียนก็ ไปหน้าต่อไปนะคะ อ่า แอปเปิลลูกต่อไปนะคะ ก็คือจะเป็นถอฐาน เรียนเห็นครูเขียนถอฐานนะคะ ครูเขียนตัวบรรจงมากเลย แล้วค่อยๆเขียนอย่างสวยงามด้วย และที่ครูเขียนคือการเขียนลีลามือที่ถูกต้องนะคะ เมื่อขึ้นหน้าใหม่ ต้องเขียนคำว่าออกเสียงค่ะ ออกเสียงถอ เพราะเราจะใส่เครื่องหมายละแบบนี้ได้ต้องมีบรรทัดแรกก่อนแบบนี้เสมอนะคะ ต้องมีบรรทัดแรกอย่างนี้ก่อนเสมอจึงจะใส่เครื่องหมายลูกน้ำละแบบนี้ได้นะคะอ่ะพอครูขึ้นหน้าใหม่ครูก็เลยต้องใส่คำว่าออกเสียงถอนะคะ อ่ะไปหน้าต่อไปค่ะ อ๋อตระกูลนี้ตระกูลใหญ่นะคะตระกูลทอก็จะมีตัวที่เกี่ยวข้องสี่ตัวนะคะดูนะคะคุณครูเขียนด้วยสีแดงเลยตระกูลใหญ่ ทอมันโท ทอผู้เฒ่านักเรียนสังเกตไหมว่าครูเว้นวรรคระยะห่างเท่ากับบรรทัดบนเลยนะคะ แล้วคุณครูก็เขียนอะไรอีกคะ ทอทง อ่ะทอทงคุณครูเขียนไม่สวยเลยคุณครูลบก่อน อ้าวทอทง แล้วก็มีทอทหาร เมื่อมันเป็นแบบนี้นะคะนักเรียนมันไม่สามารถใช้ลูกน้ำละได้แล้วคุณครูก็เขียนคำว่าออกเสียงเองค่ะ ออกเสียง ออกเสียงทอนะคะ มันมีหลายตัวนะคะเลยยาวนี่พิเศษบรรทัดนี้ อ่ะ แล้วก็ไปดูบรรทัดต่อไปค่ะ แอปเปิลลูกต่อไปนะคะ นอเนน กับนอหนู เป็นยังไงคะลูกน้ำละได้แล้วออกเสียงนอ อ่ะ ต่อไปนะคะคุณครูเลื่อนนะคะ พอพาน แล้วก็พอสำเภานะคะ เป็นไงคะออกเสียง พอ สุดท้ายแล้วค่ะนักเรียน สอสลาตระกูลสอก็ยิ่งใหญ่นะคะตระกูลสอมีสามสอนะสอสลา สอฤาษี แล้วก็สอเสือ เป็นไงคะออกเสียง สอค่ะ บรรทัดสุดท้ายนะคะ รอริง แล้วก็รอจุฬาค่ะ ออกเสียงลอรอนี้ใช้ลอลิงนะคะ อ้าวเอาละค่ะมีอยู่เท่านี้นะคะนักเรียนเพราะฉะนั้นหลังจากที่นักเรียนเขียนเสร็จ นักเรียนก็มาอ่านทบทวนนะคะมาอ่านทบทวน แล้วก็ช่วยอ่านหน้านี้ หน้าที่ครูให้เขียนเนี้ย ทุกวันเลยค่ะหากอ่านให้ผู้ปกครองฟังนะคะ เมื่ออ่านให้ผู้ปกครองฟังจนอ่านได้แล้ว อ่านได้แล้วด้วยตัวเองนะคะค่อยสอบให้ครูฟังมานะคะคุณครูจะอ่านให้ฟังหนึ่งเที่ยวนะคะ พยัญชนะไทยที่ออกเสียงเหมือนกัน อ่ามีกี่บรรทัดเดี๋ยวคุณครูจะใส่ให้ดูนะบรรทัดที่หนึ่ง ขอไข่ขอขวดออกเสียงขอ คอควาย คอคนคอระฆังออกเสียงคอ ชอช้าง ชอเชอ ออกเสียงชอ ยอหญิง ยอยักษ์ ออกเสียงยอ ดอชฎา ดอเด็ก ออกเสียงดอ ถอฐาน ถอถุง ออกเสียงถอ ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า ทอธง ทอทหาร ออกเสียงทอ นอเนน นอหนู ออกเสียงนอ พอพาน พอสำเภา ออกเสียงพอ จะจบแล้วนะคะนักเรียน สอสลา สอฤาษี สอเสือ ออกเสียงสอ และบรรทัดสุดท้าย ลอลิง และลอจุฬา ออกเสียงลอค่ะ อ่ะ กี่บรรทัด อ้าวดูนะคะ ห้า หก ทำไมครูไล่เลขให้ เจ็ด แปด จะได้รู้ว่าเขียนครบนะคะ เก้า สิบ มีทั้งหมด สิบเอ็ด บรรทัดเท่านั้นเองค่ะนักเรียน เอาล่ะ อ่ะ การบ้านวันนี้วิชาภาษาไทยหลังจากนักเรียนเสร็จแล้วนักเรียนก็เป็นไงคะ เว้นหนึ่งบรรทัดแล้วก็ตีเส้นได้เลยค่ะ อ่ะ พอเสร็จแล้วก็เขียนชื่อนักเรียนนะคะ วันนี้คุณครูขอชื่อด้วยนะ ถ้าคุณครูอันนี้คุณครูเป็นคนเขียนเองใช่ไหมคะ คุณครูก็จะเขียนชื่อคุณครูค่ะ เอาอันนี้คุณครูเป็นคนทำเองนะคะ คุณครูก็จะเขียนชื่อคุณครูค่ะ ครูไม่เป็นเด็กหญิงแล้วนะ ครูแก่แล้ว ครูก็ชื่อนางสุนารี จิตสุทธิผล อ้าว คุณครูลบนี่ดีกว่า คุณครูไม่ใช้คำว่านางดีกว่า ให้นักเรียนเขียนตามด้วยเลย จะได้เขียนชื่อถูก ใช้ว่าครูนะคะ อ่ะ ครูสุนารีจิตสุทธิผล นักเรียนเขียนตามเลย จะได้รู้จักชื่อครูนะคะ พอบรรทัดต่อ พอบรรทัดต่อไปให้นักเรียนเขียนชื่อนักเรียนค่ะ เด็กหญิงอะไรก็ว่าไปนะคะ หรือเด็กชายอะไรก็ว่าไป เป็นชื่อนักเรียนแล้วนะคะ แล้วก็ตามด้วยอะไรคะ ปหนึ่ง
เลขที่นะคะ
อ่ะ เลขที่บางคนอาจจะจำไม่ได้ เอาเท่านี้ก่อนนะคะ นักเรียน อ่ะ เด็กชายเด็กหญิงอะไร ถ้าใครจำเลขที่ได้ มีคนจำได้นะคะ ถ้าใครจำได้ก็เขียนลงไปค่ะ เลขที่เท่าไหร่ ถ้าใครจำไม่ได้ก็ยังไม่ต้องเขียนนะคะ เอาละสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปพิเศษนะคะ เหมาะสำหรับวันพิเศษแบบนี้ที่คิดว่าไฟดับแต่ไฟไม่ดับนะคะ ดีมากเลย สวัสดีค่ะ